สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Lex ในวันนี้เรากำลังอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Grey Garden นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันเป็นเกมแนวไหนยังไงแต่ที่แน่ๆเป็น RPG นะฮะทำจาก RPG Maker เห็นสไตล์ของเมนูต่างๆก็รู้แล้ว Once upon a time นะครั้งหนึ่งนานมาแล้ว A certain world อะไร ชื่อกลุ่ม มีอยู่กลุ่มสองกลุ่มนะฮะWhy this day destroy เขาปะทะกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถึงฆ่ากัน พูดถึงประมาณว่าสงครามนะมันทำไมผู้คนถึงจะต้องอย่างนี้ ใครแปลก็แปลกันไปนะฮะผม แปลไม่ แบบยังไงอะ มีความเข้าใจส่วนหนึ่งนะแต่แปลออกมาเป็นคำไม่ได้ <laughs> At the end of war นะในสุดและในที่สุดนะฮะสงครามก็สงบก็จบลงนะ แล้วก็เริ่มสงบ จริงแล้ว สิ่งอย่างเริ่มดีขึ้นหรือเปล่าวะแปลไม่ทันเผลอกดข้ามไป ลองนี้ล่ะ strong ก้อนเมฆดุยดุย เอ้ยนก ดนตรีนี่ช่าง แล้วกล้องก็เบนลงมาแล้วนะ เป็นทุ่งหญ้าทุ่งดอกไม้นะ แล้วก็มีสาวน้อยคนหนึ่งใช่สาวน้อยป่าวะ สาวแว่นด้วยชื่อโยสะ ฝ่าย เนี่ยทำเพลงอยู่นะWhat flower is be today มาวันนี้เป็นไงมั่ง น่ารักจริงๆเลย ไม่ใช่ป่าวะ ช่างสวยงามอะไรอย่างเงี้ย โยสะไฟ All right with the introduction สายไปแล้วที่จะแนะนำตัวนะฉันคือโยสไฟ just a demon full of energy เป็นปีศาจที่เต็มไปด้วยพลัง Oh I love to play in the garden นะฉันรักที่จะ เล่น อยู่ในสวนดอกไม้นะ <coughs> Good วันนี้อากาศดีจังเลย ทำเองนะฮะ อ้าว หยุดทำไม นี่ละฉันคิดว่าฉันคงต้องไปแล้ว ครับ อ่าฮะ basic movement confirm Z นะ cancel X แล้วก็ X เปิดเมนู Got it เมนูใช้ได้นะ Got a flower got a flower got a flower เมนูใส่ เป็นการดีไซน์ที่เรียบง่ายมาใส่แม่งเลย <laughs> นะมีดอกไม้อยู่5อันนะ Magic no magic equipment นะมี cross sword นะ ตังมีอยู่0G เดินไป ดุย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  ไม่มีอะไรเลย วิ่งได้ปะวะวิ่งไม่ได้ด้วยโอ้โหโดนปรับสคริปต์ใหม่ เอาออกนอกลู่นอกทางก็ไม่ได้ We got a flower อ้าวไม่ใช่ มันทุ่งดอกไม้เลยเนี่ย มันไกลจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ยผีเสื้อ We got a butterfly อ้าว ต้องสู้ด้วยเย็ดเค battle attacks เฮ้ย ผีเสื้อทำไมต้องสู้กับผีเสื้อ อ๋อผีเสื้อมันจะมากินดอกไม้เหรอ เดี๋ยวช่วยผสมเกสรตั้งหากแล้วไปสู้มันทำไม ไม่สนนะเราจะได้ EXP นะ auto ไปเลย เอ้ย magic ดี ยูวินเย่ ได้ตังค์มา 50G กับอีก 10 Experience นะ ฟูอ่าฟูเอออ่า นี่คืออะไร Garden Beginning Forest ป่าไม้เริ่มต้นนะ ป่าไม้กำลังเริ่มเขาไปตบผีเสื้อนะเอ้ยไม่ใช่ It's a bee ตบพึ่งนะพึ่งตบไม่ได้นะเป็นมิตรกัน วิ จะเวลอัพแล้วอุ้ยกดผิด วิดอกไม้อ้าว ผีเสื้อมาไอจะเวลอัพแล้ว รู้จักปีศาจไหม I am a demon demon full of energy เลเวล2เลยเจ็ดเกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ โชหนึ่งดอก ตบ2ทีตายนะผีเสื้อพวกนี้ แล้วเก็บตังค์นะต้องเก็บตังค์ทุกหย่อมย่ามนะ มีตังค์ที่ไหนมีเราที่นั่น You win ง่ายมากเลยนะกับการตบผีเสื้อ ตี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  แล้วก็บินไปนะฮะ โอ้โหผีเสื้อมันเยอะยังเลยอ่ะ หมดแล้วมั้งเนี่ย แย่ ไม่อยากตบผีเสื้อเลยนะเราคนดีจริงๆเลย แต่มันมาแบบมันให้ XP อะเราเลยต้องบวกอะ วินี่ใครเนี่ย เฮ้ยนั่นมัน ดาบปักต้นไม้ นี่มันดาบปักต้นไม้โอ้เฮ้ฟอส อ่านว่าโฟสนะโฟสโฟสนะไม่มีเส้นนะโฟสเฉยๆเฮ้ยโฟสว่าไงอ๋อ โอ้ อ้าว จบเลย อ๋อ introduce นะฮะ Here Ford she cried quick to anger and can be sworn เป็นเหมือนพวกเข้าใจยากนะ แต่เธอเป็น really nice angel เป็นนางฟ้าเหรอเนี่ย <coughs> and my best friend ever นะและเป็นเพื่อนที่ดีตลอดกาลของ โยซาฟาย ใช่ปะวะ <coughs> I see you be here I was looking for you ฉันกำลังหาคุณอยู่เลยโยซาฟ เรียกสั้นๆว่าโยซาฟนะ โอ้โห จะแบบไปแอปเปิลพาย แอปเปิลพาย and ask me to come Oh I don't already right to go ไปกินพายแอปเปิลนะ เนี่ย long dead she something stuck in it something มัน something เลยมันเห็นชัดๆว่ามันคือดาบมันคือซอส นะมันปาร์ตี้ไอ้เป็นปาร์ตี้เพิ่มเข้ามาดูมี magic อะไรไหมโหไม่มีเวทมนต์อะไรเลย มีแต่ภาพคือเวทมนต์นะเราไม่ต้องการเวทมนต์ที่แท้จริงนะ อุ้ยสองตัวเลย ตบให้มันตายไปตัวนึงก่อน แล้วก็ตบซ้ำอีกตัวนึง นี่เรียบร้อย สองคู่หูทะลวงเอ้ยเลเวล3แล้วเยี่ยมยอดไปเลย สองคู่หูทะลวงผีเสื้อนะ ประมาณ ตรง ตรง อุ้ยโดนเป็น3 damage Yeah I'm win 4เป็นเลเวล2แล้วนะ ต่อย ไปต่อยไป นะทีมค่อนข้างเข้ากับชื่อจริงๆเลย Grey Garden นะฮะแต่เท่าที่ดูในเกมยังมีสีสันนะ ไม่รู้จะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าที่ทำให้สีสันของสวนนี้หายไป นะนี่คือเซนส์ของผมนะในการเดาในเรื่องของเกมนี้ ถ้ามีความเป็นไปได้เลยแหละ ว่าประมาณว่าสีสันของสวนนี้ถูกขโมยไปหรือว่ามันหายสาบสูญไปด้วยอะไรสักอย่างนึงเหมือนในเรื่องแสนแฟนตาซีคลาสสิกเลยล่ะ Grey Garden ฮะ ตามได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นะ First Level 3 แล้วนะ เราต้องไปกินพายแอปเปิลนะแล้วก็ต้องกำจัดเหล่า butterfly พวกนี้ให้หมดเอ้ยมันไม่ชื่อ butterfly มันชื่อ flutterfly นะ แย่ติด critical ด้วย เลเวล 4เลยนะโยซาฟ ถึงแล้วหรือยังโอ้ยังไม่ถึงเราเจอหลุมดำแล้วแล้วโยซาฟก็เดินล่วงลงไปโอ้ no เราทำไงดี เรา ว่าไอ้ฮะ ทำไมมีหลุมอยู่ที่เนี่ย มันใหญ่มากเลยเนอะจริงๆเนี่ยที่กูพูดตรงๆ อุ้ย มีเลือดออกด้วยโอ้โหเงียบๆหน่อย เป่าเป่าโอ้โก้ กลา